ชาวสวนยางควรระวังตอนนี้นะครับโรคเชื้อราใบร่วงชนิดใหม่กำลังระบาด ทางกจท.ได้ประกาศขึ้นมาว่าเชื้อราชนิดนี้ชื่อว่าคอเลโทติกัมที่ระบาดหนักนะครับทั้งหมด 8 จังหวัดนะครับทำให้เกษตรกรนะครับที่ปลูกต้นยางตอนนี้ควรระวัง เพราะว่าโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับต้นยางเล็กและต้นยางใหญ่ โดยการระบาดนี้นะครับจะระบาดผ่านทางกระแสลมฝนนะครับหรือว่าทางวัสดุอุปกรณ์ในการกรีดยาง หรือว่าการเคลื่อนย้ายส่งผลผลิต หรือว่าน้ำยางก้อนยางนั่นเองไปขายนะครับ ก็จะส่งผลทำให้โรคเหล่านี้ระบาดได้ง่ายนะครับทำให้ต้นยางที่ปลูกตามสวนหลาย ๆ พื้นที่ติดกันมากนะครับ ตอนนี้จำนวน 120,000 ไร่ ลักษณะอาการนะครับ จะเกิดขึ้นบริเวณหน้าใบและท้องใบนะครับ จะเป็นจุดสีน้ำตาลนะครับ เล็ก ๆ นะครับ หลังจากนั้นพอระบาดหนักนะครับ ขนาดจุดจะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นสีน้ำตาลซีดออกคล้ำๆนะครับ แล้วจะส่งผลทำให้กระจายไปทั่วทั้งใบ และพอไปไม่นานนะครับ ใบยางจะเริ่มเหลืองเริ่มซีดแล้วก็ร่วงลงนะครับ สามารถเกิดได้ทุกช่วงอายุของต้นยางเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นยางปลูกใหม่หรือว่าต้นยางอายุ 25 ถึง 30 40 ปี ก็สามารถเป็นได้ทุกช่วง หนักสุดนะครับ พอใบยางร่วงทั้งต้นแล้ว ยังส่งผลทำให้ผลผลิตของเกษตรกรลดลง 50-75% ในบางพื้นที่หนักสุด โดยที่ไม่ผ่านการดูแลต้นยางอาจยืนต้นตายได้เลย แต่เกษตรกรนะครับไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับ วันนี้ต้องจะพาไปหาพี่กึกนะครับ เป็นเกษตรกรที่อยู่ในป่ายางนะครับ กรีดยางมายาวนานกว่าทั้งชีวิตของเขา แล้วก็ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้อาหารเสริมมาหลายตัวนะครับผม แต่ว่าพี่กึกตอนนี้ได้เปิดใจใช้โดสมาเป็นเวลานานกว่า 4 ปี เดี๋ยวจะพาไปถามเหตุผลครับว่าทำไมถึงเปิดใจใช้โดสนานขนาดนี้ และไม่ยอมเปลี่ยนใจสักที เดี๋ยววันนี้ตามต้องไปเลยครับผม สวัสดีครับพี่กึกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่สวนยางของพี่กึกนะครับ ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่กึก
27 ไร่ครับ 27 ไร่ครับ
27 ไร่โอ้โห ต้นยางเยอะมากนะครับ เป็นไร่ยางที่เยอะมาก อันนี้เป็นพี่กึกดูแลคนเดียวเลยเหรอครับ
ครับดูแลคนเดียว
โอ้โห ดูแลมานานแล้วยังครับ
20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี 20 กว่าปีนี่ตั้งแต่ตอนไหนเลยครับ
ครับ แต่เริ่มปลูกครับ
ตั้งแต่เริ่มปลูก
ครับแต่เริ่มปลูก
จนมาถึงต้นขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับแต่
โอ้โห ปลูกมานาน กรีดมานาน
ครับ
แล้วก็เจอปัญหามาเยอะบ้างไหมครับ
เจอเรื่องปัญหาได้เจอจริงๆครับ
<laughs> เจออะไรบ้างครับผม
จะเจอพวกราดำราสีชมพู
ครับ อือหือ
พวกใบร่วงนี่แหละครับพวกนี้แต่ก่อน
ครับ อ๋อ เจอเยอะเลย แล้วแต่ก่อนน่ะ
ครับ
รักษายังไงครับพี่กึก
รักษาเพราะว่ายาอะไรดีๆมาพ่นก็เหมือนเดิมเนี่ยครับเหมือนเดิมยังเป็นเหมือนเดิมครับ
ยังเป็นเหมือนเดิมใช้มาเยอะไหมพวกยาเนี่ยใช้มาเยอะไหม
ครับ ก็เยอะนะครับเขาว่าอะไรดีๆก็เอามา
แล้วใช้ไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เหมือนเดิมนะครับนั่นแหละ
เหมือนเดิม
ครับ
แล้วพ่อกึกใช้โดสมานานหรือยังครับ
มาเข้าปีที่4แล้วนะปีที่4แล้วครับปีที่4แล้ว
ปีที่ 4 ปีแล้วนะครับไม่ใช่น้อยๆ
ครับ
ทำไมถึงใช้มานานขนาดนี้ล่ะครับพ่อ
เพราะใช้แล้วมันได้ผลไง
มันได้ผลแบบไหนครับอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ได้ผล <chuckles> ได้ผลคือเลี้ยวเส้นดำก็ไม่เห็นมี
ครับ
ราสีชมพูก็ไม่เห็น
ครับผม
พวกใบร่วงก็ไม่เห็นครับน้ำยางก็สม่ำเสมอครับนะ
น้ำยางก็สม่ำเสมอ
ครับ
แต่ก่อนนี่มันเป็นยังไงครับมัน ขัดข้องมันไม่ไหลเหรอครับพ่อ
ครับคือมันหมดไง มันท่อน้ำยางมันจะไม่เปิดไงหลังจากใช้โดสมาเนี่ยมันเปิดท่อน้ำยางดีขึ้นครับ
น้ำยางไหลเยอะขึ้น
ครับไหล
จากแต่ก่อนเนี่ยพ่อเป็นการกรีดแบบเป็นถ้วยหรือว่าเป็นแบบน้ำยางสดครับ
เป็นน้ำยางสดครับ
แต่ก่อนใช้โดสเนี่ยพ่อได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ผลผลิตต่อเดือนก็ประมาณสัก10,000 กว่าถึง20,000นี่แหละครับ
20,000 กว่าถึง 20,000 27 ไร่
27 ไร่ครับ ครับ
แล้ว27 ไร่ตอนนี้ล่ะครับที่ใช้โดสมา4 ปี
ตอนนี้เดือนกว่าก็ประมาณ60,000นะ ครับ
60,000 เดือนกว่า 60,000 เพิ่มขึ้นมาตั้ง3
ครับ
เท่าเลยนะพ่อ
ครับ 3 เท่าเลยครับผล
แล้วต้นทุนล่ะครับพ่อ
ต้นทุนนี่ประหยัดลงนะตั้งแต่ใช้โดสมาเนี่ยครับ <chuckles> ต้นทุนน้อยลงครับน้อยลงครับขวดเดียวมันก็ใช้ได้เป็นตั้งหลายเดือนนะครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ โอ้ ขวดเดียวใช้ได้นาน
ครับใช้ได้นาน
คุ้มค่า
คุ้มค่าเลยครับนั่นนะ
แล้วทำไมถึงกล้าใช้นานขนาดนี้ครับพ่อ
ยังไงล่ะมันถูกใจตัวนี้เลยนะ <chuckles> ถูกใจ
มันถูกใจ มันยังไงพ่อมันถูกใจไงมันเขียวมันสวยอะพ่อ
มันเขียวมันสวยแล้วมันก็ดูไปแล้วมัน ไม่มีอะไรดีเท่าโดสนั่นนะตอนนั้น <chuckles>
<laughs> และที่สำคัญพ่อตอนนี้หลายๆจังหวัดเลยหลายๆพื้นที่ตอนนี้พ่อกำลังเจอโรคระบาดโรคที่ระบาดหนักคือโรคใบร่วงพ่อ
อืม
ร่วงหมดทั้งสวนผลผลิตไม่ได้ต้นยืนตายสวนพ่อเจอบ้างไหมครับ
แต่ก่อนเจอนะแต่ก่อนไม่เจอตั้งแต่ใช้โดสมาเนี่ยป้องกันได้เลยครับ
แล้วพ่อฉีดอะไรบ้างครับพ่อ
ฉีด2 อย่างเลยครับ
ครับผม
โดสเขียวกับโดส
โดสพลัส
พาสครับครับ
ฉีดทั้งทางดินและทางต้น
ครับ
ปัญหาเรื่องโรคใบร่วง
หายไป
หายไปเลย
ครับ
ประมาณกี่วันครับพ่อ
15 วันเห็นผลเลยครับตอนนี้
อ๋อ15 วันเนี่ยโรคใบร่วงก็เริ่มหาย
หายครับ
การแตกยอดใบใหม่ก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นสร้างใบใหม่ขึ้นมาเห็นเลย
เห็นได้เลยว่ามันสมบูรณ์ขึ้นสังเกตจาก
ครับ ใบ
ใบ แล้วยิ่งช่วงหน้าแล้งเนี่ยใกล้เข้าสู่ช่วงผลัดใบพ่อกลัวไหม
อันนี้ก็กลัวนะช่วงผลัดใบนี่
ครับ ครับ
กลัว ผลผลิตจะหายจะลดลงแต่นี่เราไม่ลดลงนะ
ทำไมครับพ่อ
ช่วงใบร่วงน้ำยางนี่ขนาดใบร่วงก็ยังอยู่ปกติดีนะครับ
โอ้โห
ฉีดไปแล้วนี่สวนอื่นนี่ก็ร่วงก่อนนะ
อืม
แต่สวนผมนี่ไม่ร่วงนะ
ครับ
จะร่วงทีหลังมันจะมีแตกยอดเร็วขึ้น
แตกยอดเร็ว
คือมันร่วงข้างบนข้างล่างยังไม่ร่วงนะ
อืม
มันจะแตกยอด
ออกออกเลย
ครับออกอันนี้ร่วงอันนี้ออกไปเลยครับ
ก็แปลว่าต้นยางมันสมบูรณ์ตลอด
ครับ
คนอื่นนี่ก็คือ แป๊บเดียวร่วงหมด
หมด
กว่าจะงอกใบก็ยาก
ยาก
แต่ของพ่อยังร่วงไม่หมดแตกยอดแตกใบละพ่อคิดว่ามันเกิดจากอะไร
ร่วงแตกนะครับ ก็น่าจะเกิดจากโดสนี่แหละก็ขีดแล้วมันเห็นผลไง
แล้วพ่อฉีดยังไงครับบำรุงไง
บำรุงอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
บำรุงต่อเนื่องเนาะ
ครับบำรุงตอนนี้คือหน้าฝนเราก็ขีดได้หน้าแล้งเราก็ขีดได้ไม่ต้องรอฝนหน้าแล้งเราก็ขีดเนี่ยนะ
ฉีดได้ตลอดฉีดได้ไม่ต้องรอน้ำไม่ต้องรอฝน
ขีดได้ตลอด ไม่ต้องรอครับ
ใครที่อยากได้ต้นยางสมบูรณ์ตลอดทั้งปี มีความสมบูรณ์ต้านทานต่อโรคราทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นใบร่วงใบจุดนะครับราเส้นดำราดำราชมพูหรือว่าไฟทอปธอร่านะครับไม่ว่าจะเกิดที่ใบหรือเกิดที่รากนะครับลองเปิดใจใช้โดสนะครับต้นยางของคุณจะสมบูรณ์ต้นยางของคุณจะแข็งแรงอยากได้ผลผลิตที่ดีต้องเปิดใจใช้โดสเหมือนพ่อ
คือ <laughs>
<laughs> เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนครับผม